ยกที่หนึ่ง Round one มวยไทยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินขอขอบคุณครับเป็นไฟต์ที่สำคัญในชีวิตการชกมวยของทั้งคู่เลยนะครับว่า
กรรมการสุริยาเดชิตให้ฝ่ายแดง 49 คะแนน ฝ่ายน้ำเงิน 48 คะแนน
ถ่ายรูปถ่ายรูปให้ไม่มิดอ่ะ
กรรมการธงชัยกิจอัตรวิกุลให้ฝ่ายแดง 49 คะแนน
มาเลยด้วย
ฝ่ายน้ำเงิน 48 คะแนน และกรรมการสินชัยจิรวงศ์ให้ฝ่ายแดง 49 คะแนน ฝ่ายน้ำเงิน 48 คะแนน
เรียบร้อยยัง
วันนี้ก็ฉีดครับในหัว
ครับ
วันนี้ผลงานของน้องเป็นไงบ้างครับสายเลือดกลับมาครั้งนี้
ก็ก็ดีนะครับ น่าจะกลับมาฟอร์มเดิมแล้ว
เออ
ตอนนี้เหลือแต่ว่าเอ่อร่างกายอย่างเดียว ตอนนี้ร่างกายเริ่มกลับมาดีแล้ว
ครับ
เพราะว่าหยุดไปหลายเดือนเหมือนกันครับ
อืม อืม
ก็ทุกครั้งก็มีอาชีพมีอะไรทุกครั้งก็คิดว่าอนาคตสายเลือดพ่อยังไงก็ต้องต้องเอ่อชกคู่เอกต่อไป
อืม อืม
นะครับ มองมาแล้ว
พอใจผลงานไหม
ต้องใช้เวลานิดนึงพอใจครับพอใจครับ
จุดไหนที่ต้องมีกลับไปแก้ไขปรับปรุงไหมครับ ในหัว
ก็เรื่องพละกำลังนิดนึงแล้วลูกลูกเด็ดของเขาคือลูกถีบ
อ๋อ
แต่ว่าใช้น้อยไปหน่อย
โอ
นะครับ ต้องต้องไปใช้ลูกถนัดให้เยอะกว่านี้
้ ครับ ฝากบอก FC ไฟเตอร์มวยไทยหน่อยครับ แล้วก็ที่ติดตามครับ
ก็มั่นใจครับว่าไฟเตอร์มวยไทยหรือว่าวอสังประไพทุกครั้งชกแล้วเนี่ย สบายใจได้ว่าเราเนี่ยซ้อมมาอย่างดี แล้วก็มาสู้มามามายังไงก็ถึงฎีกานะครับ ไม่ยอมแพ้ง่ายนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะน้องชาย
สายเลือดพูดหน่อย
อยากขอบคุณใครบ้างครับก่อนอื่น
ครับ อยากขอบคุณน้ามิตรแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์แดงที่มาพ่อจูแล้วก็ครอบครัวเพชรยินดีนะครับ
ข้างบนไปรับอีกห้าหมื่น ยุทธศาสตร์
อืม
เพื่อคอยช่วยอบรมสั่งสอนผมครับขอบคุณมากๆครับ
วันนี้มีจุดไหนที่ต้องไปแก้ไขไหม
ไว้ ก็น่าจะเป็นพวกแรงครับทรงมวยยังไม่นิ่งครับ
อืม
ครับ ขอบคุณครับ
เออแล้วสอบเอ่อแค่แตกไปโดนยกไหนอ่ะ
น่าจะยกสองครับ
ยกสองเหรอ
ครับ
พอพอพอแตกแล้วเรากังวลไหม
ไม่ครับ
ไม่กังวลเลยเหรอ
ครับผม
โอ้โหเลือดเข้าตาขนาดขนาดเลือดเข้าตาไม่กังวลเนาะ
ครับผม
อ่า เห็นเอ่อในหัวบอกว่าอนาคตเราเป็นยอดมวยเนี่ย เรารู้สึกยังไงข้างในใจเราเนี่ย
ก็ ยังคาดหวังไม่ได้ครับแต่ก็จะทำให้เต็มที่ครับพยายามครับให้ได้เหมือนพ่อ
เออเอาอายุเท่าไหร่นะครับน้องอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเจ็ดย่างสิบแปดครับ
เหลือจังหวัดไหนน้อง
จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
เอาฟังเอาพูดเป็นภาษาไอ้คแมรได้ไหม
พูดไม่ได้ครับ
เอาพูดไม่ได้ถ้างั้นพูดเป็นภาษาอีสานได้ไหม
ไม่ได้ครับพูดแต่กลางครับ
อ้าวพูด พูดภาษากลางเหรอ
ครับ
เอาโอเคเอาพูดเลยน้อง
ขอบคุณทุกคนมากครับที่ช่วยอบรมสั่งสอนผมต่อไปจะทำให้ดีครับ ขอบคุณมากๆครับครับ
เอาละครับผมนี่ผู้ชนะนะครับ
นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์
กำลังใจให้ผู้ชนะด้วยนะ
ได้ได้อาชีพเท่าไหร่ครับน้องชายเท่าไหร่นะครับเจ็ดหมื่นนะครับ ไม่หมดไม่ได้